โรงเรียนนางรองในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์อุยพันธ์สวย
ครับ
นะประดับตกแต่งกันอุ๊ยดิฉันว่าเริ่มจะเห็นอะไรแปลกๆแล้วนะ
อืม
<laughs> เริ่มจะเห็นไอเดียแปลกๆของน้องๆในงานพิธีไหว้ครูแล้วค่ะจินตนาการของเด็กๆถ้าเราเห็นกันมาส่วนมากเมื่อก่อนก็จะเป็นแค่ดอกไม้ธูปเทียนแพใช่ไหมเออกราบขอบพระคุณพระคุณที่สามที่ดูแลสั่งสอนอบรมให้พวกเราจนมีความรู้แต่ว่ามีน้องๆอยู่กลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมเขาใช้พานไหว้ครูหมูกระทะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารัก
แล้วข้างๆเป็นปิ้งย่างคุณเห็นเปล่า
เดี๋ยวนะ โอ้เออ
ฮะ
มาหมดเลย
เป็นตะแกรงแบบปิ้งย่างค่ะน้องคนนี้เนี่ยอันนี้ชั้นม ห้านะคุณผู้ชมชื่อน้องวารุณีบอกว่ากลุ่มหนูเนี่ยห้องเราคุยกันแล้วว่าอยากจะได้อะไรแปลกใหม่พี่แล้วก็อยากเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้องเนี่ยเห็นด้วยโอ้ดิฉันว่าแปลกจริงพานหมูกระทะขยับขึ้นไปด้านบนตำส้มตำทั้งทีแต่ว่านี้น่าจะเป็นหม้อจิ้มจุ่มนะ
โอ้
เออเพราะว่าเขามีเหมือนแบบเป็นน้ำปลาร้ามาให้ด้วยมีครกมีสากบางอันโอ้โหคุณผู้ชมค่ะจัดเต็มจริงๆน้องวารุณีบอกว่าอยากให้รุ่นน้องๆนะมหนึ่งมสองมสามคิดอะไรนอกกรอบค่ะเรามีไอเดียอะไรแปลกใหม่ก็เอามาใส่ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อนคุยกันว่าเฮ้ยแกตั้งแต่โควิดมาเราไม่ได้ไปกินหมูกระทะกันเลยว่ะ
เออ อืม โอ้โฮ
แม่ฉันก็ไม่ให้ออกจากบ้านเออ
เออ ความชื่นชอบส่วนตัว
ใช่เพราะว่าคือคุณครูก็พยายามบอกเออเรียนออนไลน์นะลูกเจอกันในออนไลน์ไปก่อนอย่าเพิ่งไปสุมหัวกันข้างนอกเด็กๆก็เลยไม่ได้ไปกินหมูกระทะเลยคุณผู้ชมร้านบางร้านเขาก็ปิดด้วยน้องบอกว่าเนี่ยนี่เลยเป็นสัญลักษณ์ว่าเพราะโควิดทำให้เราอดกินหมูกระทะ
อือหือ
อืม
แล้วก็อยากให้คุณครูได้เห็นไอเดียดีของน้องๆนี้ด้วยนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เนื้อจริงนะดิฉันไปซูมดูแล้วเขาใช้เหมือนดินน้ำมันปั้นน่ะ
อ๋
เหมือนมาก
เหมือน
อ
น่ารักเลย
มากปั้นเหมือนมากน่ารักเลยค่ะคือถ้าใช้ของสดคาดว่ากว่าจะไหว้เสร็จปลาหมึกอาจจะเติบโตได้
เออ
กลิ่นมันอาจจะถีบจมูกเรา
เออ หมูอาจจะแบบมีแมลงมาไข่ได้ดูสิลูกชิ้นปิ้งยืนกินไงบุรีรัมย์อ่ะ
เออ อืม
อ๋ออ๋อเหรอ
ครับ
น่ารักทีเดียวเชียวค่ะคุณผู้ชม
ครับ
อืม
คุณครูก็บอกนี่เป็นไอเดียของเด็กๆอย่างหนึ่งอะนะคะอันนี้อะไรช่างหัวมันเหรอ
อืม ใช
เอ้ยใช่ไหม่
เออใช่ช่างหัวมัน
ดิฉันพยายามจะตีความหมายอ่ะเออเนี่ยอดีตที่ผ่านไป
เออ ช่างหัวมัน
ช่างหัวมัน
เออแล้วก็มี
อ๋อ
อืม
กิโลชั่งหัวมันมาให้ดูด้วย
จริงๆนี่คือไอเดียของน้องๆเลยนะคะ
อืมอืมอืม เก่งมาก
เออ
นี่ไงส้มตำมีครกมาแล้วเห็นไหม
ครับ
ข้าวเหนียวก็ตามมาด้วย
เออ
เออ
ฮะ
เออ
แต่พานไหว้ครูหมูกระทะเนี่ยต้องบอกครูก่อนนะว่าของปลอม กลัวแบบพอพอมอบปุ๊บครูคีบเข้าปากปั๊บ
ไม่ได้นะฮะครู
เออคุณครูบอกว่านี่เป็นไอเดียที่ดีชื่นชมนะไม่ได้
เออ
อืม
ว่าเลยค่ะที่น้องทำแปลกแตกต่างยังบอกเลยว่าเด็กๆเนี่ยเขาแสดงความสามารถความคิดสร้างสรรค์กันอย่างเต็มที่
เออ
อืม